ฝนมาที่นี่ได้ไงอ่ะทำไมฝนจะมาดูความสำเร็จของพี่ฟ้าไม่ได้เลยเหรอ พี่ฟ้าเกลียดฝน พี่ฟ้ากลัวฝนจะแย่งทุกอย่างไป
ฟ้าอยู่ไหนอะฟ้า
อยู่นี่ค่ะฟ้าอยู่นี่
เจ้าสาวผมหายไปทั้งคนจะให้ผมใจเย็นได้ยังไง
ดีใจจังค่ะ ที่พี่เป็นห่วงฟ้าขนาดนี้
CVM Film.
แหม หล่อแล้วจ้ะพ่อคุณ
แต่งงานทั้งทีจะให้ฉันปล่อยตัวโทรมได้ยังไงล่ะ
จ้า แกนี่ดูตื่นเต้นกว่าเจ้าสาวอีกนะ
อ้าว ก็คนเพิ่งเคยแต่งงานครั้งแรก แกจะไม่ให้ฉันตื่นเต้นได้ยังไงล่ะ
เออเออเออ ฉันขี้เกียจเถียงกับแกแล้ว แต่ยังไงก็ต้องขอบใจแกทั้งสองคนมากนะ ที่มาใช้บริการร้านฉัน
ไม่เป็นไร เพื่อนกันก็ต้องช่วยอุดหนุนกันสิ
ขอบใจมากนะเพื่อน มามาเรามาถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่า
มามา
หนึ่งสองสาม
เสร็จแล้วค่ะ รอนานไหม
โห
ทำไมคะ มันไม่สวยเหรอ
แก แกมัวแต่อึ้งสิ ชมเจ้าสาวแกหน่อย
ว่าไงคะพี่เดียว
เออสวย สวยมากครับ ปกติฟ้าก็สวยอยู่แล้ว แต่พอใส่ชุดนี้แล้ว สวยกว่าเดิมอีก
พี่เดี่ยวเองก็ดูดีเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณมากครับ
พอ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 เลิกชมกันได้แล้ว เธอก็เหมาะสมกันทั้งคู่นั่นแหละ เจ้าสาวก็สวย เจ้าบ่าวก็หล่อ
พูดแบบนี้อยากให้ฉันกับฟ้าเช่าชุดเพิ่มใช่ไหม
แหม รู้ทันอีกแล้ว
โอ๊ยนี่แกตีฉันทำไมเนี่ยโอ๊ยฟ้า
พี่เดียว
มานั่งทำอะไรคนเดียวอยู่ตรงนี้ครับ
ก็ดูอะไรเรื่อยเปื่อยนะคะ ฟ้าชอบบรรยากาศข้างนอก มันดูสงบดี
ชอบบรรยากาศข้างนอก แล้ว ชอบพี่หรือเปล่า
พี่เดียว พูดอะไรเนี่ย ฟ้าเขินนะ
จะเขินอะไรล่ะฟ้า เราจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะ
ก็คนมันเขินนี่คะ
ใครมาน่ะ
เดี๋ยวฟ้าไปดูเองค่ะ
โอเคจ้ะ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ฝน เดี๋ยวก่อนฝน ฝนเดี๋ยวก่อน ฝนมาที่นี่ได้ไงอ่ะทำไม ฝนจะมาดูความสำเร็จของพี่ฟ้าไม่ได้เลยเหรอ ทำไมพูดแบบนั้นล่ะฝน แล้วนี่ฝนแอบออกมาได้ยังไงฝนไม่ได้แอบ ฝนหายแล้วเขาก็เลยให้ฝนกลับบ้าน แล้วทำไมคนที่บ้านถึงไม่รู้เรื่องล่ะ เออคือ ฝนฝนโกหกใช่ไหม ไม่ฝนไม่ได้โกหกไม่ฝนไม่ได้โกหก ฝนฝนโกหกพี่จริงๆด้วยฝนทำแบบนี้ทำไมโกหกพี่ทำไม แล้วทำไมฝนต้องทนจมปักอยู่ในนั้น ในขณะที่พี่ฟ้ามาเสวยสุขอยู่ข้างนอก ฝน พี่ฟ้าโชคดีมาตั้งแต่เด็กพ่อแม่รักไม่พอยังเรียนเก่งแถมเพื่อนเยอะอีก ในขณะที่ฝนไม่มีใครเลย พอโตพี่ฟ้าก็มีแฟนอย่างพี่เดียว ส่วนฝน ต้องอยู่แต่ในโรงพยาบาลบ้า ก็เพราะว่าฝนป่วยไง ถ้าฝนยอมกลับไปรักษา อีกไม่นานฝนก็หาย ถึงตอนนั้นพี่จะพาไปเที่ยวฝนอยากไปไหนพี่จะพาไปทุกที่เลยแต่ฝนต้องยอมกลับไปรักษานะนะฝนพี่ฟ้าโกหก พี่ฟ้าเกลียดฝนพี่ฟ้ากลัวฝนจะแย่งทุกอย่างไป เลยตั้งใจขังฝนไว้ที่โรงพยาบาลบ้าไม่ใช่นะฝนฟังพี่ก่อนไม่ไม่ ไม่ฝนเกลียดพี่ฟ้าฝนเกลียดพี่ฟ้า
เอ๊ะฟ้าไปไหน ทำไมนานขนาดนี้ ฟ้า ฟ้า ฟ้าอยู่ไหนอะฟ้า อยู่แถวนี้หรือเปล่า ฟ้า
พี่เดียว อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะฟ้าอยู่นี่
ฟ้า คุณหายไปไหนมาตั้งนานเนี่ย
คุณเป็นห่วงฝ ห่วงฟ้าเหรอคะ
ก็ต้องเป็นห่วงสิ เจ้าสาวผมหายไปทั้งคน จะให้ผมใจเย็นได้ไง
ดีใจจังค่ะที่พี่เป็นห่วงฟ้าขนาดนี้
ก็ที่เป็นห่วงขนาดนี้ ก็เพราะว่ารักไงล่ะครับ ไป กลับเข้าบ้านกันดีกว่า
ค่ะพี่เดียว
ขอบคุณที่มาร่วมงานนะครับ เชิญด้านในได้เลยครับ นี่ฟ้า
ครับพี่เดียว
ในที่สุด วันนี้ก็มาถึงสักทีนะ
ฟ้าเองก็รอวันนี้มานานเหมือนกันค่ะ
โห สวยหล่อกันทั้งคู่เลยอะ
อ้าวเนื้อทอง แกมางานชั้นสายนะเนี่ย
ก็รถมันติดนะสิ ก็เลยมาช้า อ่ะ นี่ดอกไม้
ขอบใจเพื่อน
ไป เราไปถ่ายรูปหน้างานกันดีกว่า
ไปดิ
ตรงนู้นนะ
ไปฟ้า ฟ้า มีอะไรหรือเปล่า ไม่อยากไปถ่ายรูปเหรอ
นั่นสิ เป็นอะไรหรือเปล่าฟ้า ฟ้า แกเป็นอะไร มีอะไรบอกฉันได้นะ โอ๊ย
ฟ้า คุณตบเนื้อทองทำไม มีอะไรก็ใจเย็นๆก่อนสิ
จะให้ฟ้าใจเย็นอยู่ได้ยังไง ในเมื่อนางนี่มันมายุ่งกับเจ้าบ่าวของฟ้า
เธอพูดเรื่องอะไรอ่ะ ฉันก็ทำตัวปกตินะฟ้า
ปกติที่ว่าคือการยุ่งกับแฟนคนอื่น จนเป็นปกติงั้นเหรอ ฮะ
คุณพูดเรื่องอะไร เนื้อทองกับผมเราสนิทกัน คุณเองก็รู้นี่
สนิทแค่ไหน ฟ้าก็รับไม่ได้ ฟ้าไม่ชอบ
แต่ที่ผ่านมาเธอไม่เคยพูดไม่เคยว่าอะไรเลยนะ
ฉันก็พูดอยู่นี่ไง ว่าฉันไม่ชอบ ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไง
ฟ้าใจเย็น
ไม่เย็น ทำไมฉันต้องเย็น ในเมื่อ มันกำลังจะแย่งเจ้าบ่าวฉัน
ไปกันใหญ่แล้ว ฉันกับเดี่ยวเป็นเพื่อนกันนะ
ฉันไม่เชื่อ แกโกหก เดี๋ยวฉันจะทำให้แกพูดความจริงเอง หืม
ฟ้า คุณจะทำอะไรอ่ะ
นี่คุณปกป้องมันเหรอ ปกป้องมันทำไม
เพราะคุณกำลังเข้าใจผิดไง คุณต้องหยุดทำร้ายคนอื่น แล้วก็ฟังผมก่อน
ฉันไม่หยุด ฉันไม่ฟัง
ฟ้า แกเป็นอะไร
นั่นสิ คุณไม่เคยเป็นแบบนี้นะ
ฉันก็เป็นแบบนี้แหละ ใครจะทำไม
นี่คุณใช่ฟ้าจริงๆใช่ไหม
ใช่สิ ฉันฟ้าไง นี่ฟ้าเอง ไม่ใช่ ฉันต่างหากฟ้าตัวจริง
ฟ้า
ฟ้า
พี่ฟ้า พี่ฟ้ามาได้ยังไง
นี่มันเรื่องอะไรกัน
ทำไมมีฟ้าสองคนเลยล่ะ
นี่พี่ไม่ได้ ใช่ เสียใจเหรอ ที่พี่ไม่ได้เป็นอย่างที่ฝนต้องการ
ฝนเหรอ
ผู้หญิงคนนี้เป็นฝาแฝดของฟ้าค่ะ ชื่อฝน
แล้วทำไมฝนถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ
ฝนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบ้า แต่แอบหนีออกมา วันนั้นเราทะเลาะกัน ฉันจำได้ว่าฉันถูกผลักล้มลง พอตื่นขึ้นมา ฉันก็เห็นตัวเองใส่ชุดคนไข้ของฝนไปแล้ว
นี่เธอสวมรอยเป็นพี่สาวตัวเองเหรอ
ไม่ ฉันไม่ได้สวมรอย ฉันแค่กลับมาทวงสิทธิ์ของตัวเอง ทำไมพี่ฟ้าถึงมีชีวิตดีๆอยู่ข้างนอก แต่ฉันกลับต้องจมปักอยู่ในโรงพยาบาลบ้า มันไม่ยุติธรรม ก็เพราะว่าฝนป่วยไง ฝนต้องรักษาตัวเองให้หายก่อน ไม่ ฝนหายแล้ว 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 ไม่ ฝนหายแล้ว คุณตำรวจคะ
ครับคุณฟ้า
ไม่ อย่าเข้ามา ไม่ไม่อย่าเข้ามาปล่อยฉัน
เชิญครับ
ไม่ ไม่
ฟ้า คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ
ผมขอโทษนะ ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ถ้าผมรู้เรื่องเร็วกว่านี้ ผมคงช่วยคุณได้
คุณอย่าคิดมากเลยนะคะ ฟ้าไม่เป็นอะไรจริงๆ
ผ่านเรื่องร้ายๆไปสักที ต่อจากนี้ฉันขอให้พวกเธอสองคนพบเจอแต่ความสุขนะ
ขอบคุณนะเนื้อทอง
ขอบคุณนะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน